พี่น้องอสสสมครับมีคำถามมาจากทางบ้านนะครับบอกว่า เดือนตุลาคมนี้ถ้าอสมติดเตียงจะได้ค่าป่วยการ 2,000 บาทหรือไม่ พี่น้องครับ หมอชาติก็ตอบตามระเบียบเลยนะครับว่า ระเบียบการเป็นอสมที่จะได้ค่าป่วยการ จะต้องมีวันทำงานอย่างน้อย4วันใน1เดือนนะครับ ข้อนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำได้แล้ว นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็จะต้องมีการ ยืนยันตัวตนนะครับรายงานตัวเพื่อรับค่าป่วยการอสมปี 2567 นะครับ ดังนั้น ถ้าไม่สามารถมายืนยันตัวตนได้ก็ จะไม่ได้รับค่าป่วยการแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ไม่มีวันปฏิบัติงานก็คือไม่สามารถที่จะปฏิบัติงานได้ก็ไม่สามารถที่จะมีสิทธิ์รับค่าป่วยการ 2,000 บาทนะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อพี่น้องนะครับว่า ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บก็ต้องเลือกตั้งอสมกันใหม่นะครับมาให้ ปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับ ก็ดูแลกันไปนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้หมอชาติมาพูดคุยกับพี่น้องอสมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ